เฮ้ย ไม่ใช่เด็ก ถ่ายรูปดู
ถ่ายคลิป ถ่ายสั้นๆ เดี๋ยวเอาไว้ตัด
เนาะ
ชาวบ้าน
มันแม่นบ่ล่ะ คือมันบอก
ใส่ละบัด โอ้ย
นี่มันคือตั้งใจ
หม่องเขากลนี่ตัวเนี้ย
มันละแม่นนี่ล่ะแกรนด์แคนยอน
โอ้ แม่น
ที่จริงก็ต้องไปทางพุ่นนี่
ไปทางไหน แม่นบ่ล่ะ คือยังนั่น คือยังมีหยังหม่องท่องเที่ยว
เอา มันบ่แม่นหม่องท่องเที่ยว
บ่แม่นทางพุ่นบ่
มันเป็นหม่องให้คนถ่าย
โอ้ ทางพุ่นหรือเปล่าวะ
ก็ถามเพิ่นนั่นน่ะ คนก็มีเยอะแยะ ลงเงินไหลก็สู้กันอยู่แหม ถามเพิ่นตัว
ตรงที่เขาถ่ายรูปอะไรกันอยู่ตรงไหนครับ
ลงหน่อยลูก ซื้อนี่เด้ หม่องซื้อตั๋วแม่นบ่นี่ อ้วน ถามเพิ่นเบิ่งดูลูกว่าห้องนงห้องน้ำอยู่ไส ถามเพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วมั้ง
โอ้ มันเป็นอันนี้ มันเป็นสนามกอล์ฟ มันเป็นอีหยังนำ
คงแพง
เพราะว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นหม่องสวนอาหารหม่องอีหยัง
ว่ามันมีหม่องที่เขาเจ้าไปอันนั้นอยู่เด้
เดี๋ยวนี้อ้วนเห็นบ่
เพราะว่าย่างไปตั้งแต่ เขามาถ่าย เขาก็บ่ขี่รถมาจอด
จอดนี่ ขอบคุณค่ะ
โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดอันนี้บ่
เพิ่นสิเฮ็ดหม่องเที่ยว เฮาบ่แม่นนักท่องเที่ยวชาวประเทศต่างประเทศ
เป็นตาเสียดายเงินเนาะ
เออ
เดี๋ยวมันลงไปทางล่างได้อีกเด้อนะ
บ่ลูก
เด็กเห็นบ่เขาปูหญ้าไว้นะ
ก็นั่นแหละที่แม่ก้อยบอก
เอาเตรียมตัวถ่ายรูปกันเด็กๆ ถ่ายรูปหล่อๆ เอาถ่ายบักอ้วนมาแม่
อ๋อ ตรงเที่ยวม้าตัวนั้นนะ จำได้เลยนะ
มาใส่
ขี่มาจาก
อะไรวะ
ถ้าแม่นไปน้ำตกนี่ผิดแผนแล้วเด้อ มีปลาเว้ย
เออ ต้นไม้ก็แบบ
ต้นไม้คือยังอยู่หน้าแหม
ต้นไม้คือจั่งแบบในอันนั้นแหม ใน
คือยังอยู่นำหน้าแหมไป
เออ มีปลาเสย
แสดงว่าถ้าเกิด ที่มาจากทางรถไฟก็สอด อีกคนหนึ่งมันสิ บวชหมู่ที่ลงไปนั่งเกาะอยู่ตรง เฮ้ยแม่งสุดยอดเลยว่ะ
เรียกว่ามีคนเคยไปนั่งอยู่หม้องนั้นเด้
เออ มีกันเด็กน้อยวัยรุ่นน่ะ
แม่นมันบ่ย้าน
มันโชว์หมู่เนี่ย
อยู่แถวบ้านแล้วก็หลอน
อืม
น้ำสีงามเนาะ
วัยรุ่นกระโดดลงน้ำไปก็ตายห่า ไม่มีที่ขึ้นครับ
เป็นสีมรกตเลย
ขอบมันก็เป็นสีเขียวแต่
ก็
มันใสเด้
มันมุมมันน่ะสิเป็นแบบน้ำที่มันใสๆ น้ำมันตื้น
น่าจะลึกเนาะข้างล่างนะคือก็บ่มีน้ำแล้วฝนตกลงมาแล้วก็มันเป็นแอ่ง อยู่ไอ้เนี่ยอยู่ไอ้เอียงวะ ดงล้านก็เป็นที่แหละ
ไปถ่ายคำคมหน่อย
อ๋อ
ขอคำคมหน่อย
ทะเลสวยครับผม
หืม
อืม
อ่ะ
พูดได้ไหมเนาะ ตั้งสติครับ
ขอคำคมหน่อย
เออ เหมือนความรักก็เหมือนกับแคนยอนแหละครับผมก็เหมือนกับทะเลนะครับผมฝากเอาไว้คิดในช่องฟิตบาย
ไอ้นนท์
เออ
เออบังอา
เอา เอาไปเอา ไปดูไง ไปไทย
เอาไปลงช่องไง
ครับ
ได้หรอบ่
เอาอีกภาพนะ มันเห็นข้างล่าง เออ
ของอ้วนถ่ายคลิปให้น้ำถ่ายคลิปมาน้ำ
ข่อยถ่ายไปแล้วอยู่ในโทรศัพท์เจ้า
เอาตอนย่างนี่แม่เขาบ่ทันได้ถ่ายอยู่ ถ่ายไว้ตั้งให้มันตัดใส่หมูได้ เรือไปหาลิงแต่ท้ายบักตัวงอกหาลิงหาหมู เคยคิดสิตั้งให้มันเอียงเกินจริงจักเทื่อ
เอาออกแล้วมันก็เป็นคือเก่าดิ
เข้าเอง สาธุ เก็บมาเขานี่บ่ได้เก็บยอด
นี่มีแต่หนาม เก็บยอดเอ้ยเบิ่งอันนี้มันกฐินน้อยตัวนี้
เนียนเก็บยอดมันก็ มี789ได้แต่ยอดมันอันนี้ได้หมากแก่กันนี้
อุ้ยงูตัวนั้น งูเขียว เอาไม่ไงเนี่ยแล้วอัน
เราอยู่แถวนี้
แล้วเราเปลี่ยนจุด
แม่นแล้ว
ร่มแล้ว 3 โมงแล้ว